ต่อไปมาดูคนที่เกิดวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูว่าวันพุธที่จะมาถึงเนี่ยนะคะ สังคมของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเป็นสังคมที่ดีหรือสังคมที่เสีย เพราะว่าปกติเนี่ยดาวพุธจะเป็นดาวของสังคมนะคะจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันกับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ทีนี้จุดเด่นของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะหรือว่าคนที่มีดาวพุธสวยๆเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่มีคำพูดที่ดี มีไอเดียที่เจิดมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าภายในสัปดาห์ที่จะมาถึงเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง กลับมาอีกครั้งสำหรับ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune กลับหัว The Chariot กลับหัวและ The Hangman ตั้งตรงค่ะ เห็นแล้วเครียดแทนเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันทีละตัวนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ย นอกจากว่าเราจะพูดเกี่ยวกับทางด้านการงาน การเงินความรักแล้วเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือเกี่ยวกับดวงล้วนๆเลยนะคะ บางทีความสามารถในการทำงานเนี่ยยังไม่เกี่ยวด้วยซ้ำไปนะคะ ไพ่กลับหัวอยู่ภายในสัปดาห์หน้านะคะ ต้องถือว่าเป็นดวงขาลงจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจเจ้านายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากบุคคลรอบด้านด้วยนะคะ งานน้อยค่ะ ถ้าคุณประกอบอาชีพอิสระนะคะ ลูกค้าน้อยค่ะ แล้วก็ เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าดวงตกนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามรักษาตัวกันให้ดีๆนะคะ เอาละค่ะ มาดูในตำแหน่งของการเงินกันบ้าง เป็น The Chariot กลับหัวนะคะ สังเกตอีกอย่างค่ะ ลักษณะนะคะของ Wheel of Fortune จะเป็นกงล้อนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับล้อรถนะคะ และ Chariot ก็เป็นรถลากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าจะต้องระมัดระวังเรื่องการขับขี่นะคะ ระมัดระวังเรื่องการขับขี่มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถราเกิดขึ้นได้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงขาลงอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องไม่ตั้งอยู่ในความประมาทนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในตำแหน่งของชีวิตรักแล้วก็ครอบครัวบ้างค่ะ เป็น The Hangman ตั้งตรงอยู่นะคะ keyword ของไพ่ใบนี้ค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นเชือกนะคะที่ผูกติดขาเราอยู่เนี่ยนะคะ มันจะสื่อถึงว่าภายในสัปดาห์หน้าของคนที่เกิดวันพุธนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นภาระของคุณนะคะ จะต้องดูแลคู่ดูแลเรื่องอะไรนะคะ ก็มาดูตรงนี้เนี่ยชัดๆเลยค่ะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะคะ ต้องถือว่าไม่ค่อยสวยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้น ใช้ชีวิตต้องไม่อยู่ในความประมาทนะคะ เพราะต้องถือว่าสัปดาห์หน้าของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยดวงของเราอยู่ในช่วงของขาลงจริงๆค่ะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ